แล้ววันนี้อาจจะเลือกคำศัพท์ my toy
อืม มีอะไรบ้างลูก
Fire
อืม
แล้วก็ knife scissor
ครับ
umbrella
อืม
คนเราด้านหลังเขียนว่าอะไร
อะไรอ่ะ
ดันค่ะ
Dump truck อืม
Teddy bear
โอเค
ดำ
อืม แล้วนี่ล่ะ
แล้วก็
อ่า
ball
yes
robot
อ่า costume
Costume
เทโด
Hello
มามาไม่ค่อยมีและอันนี้อะไร เวลาเราเก็บใส่อะไรลูก
ในกล่อง
กล่องเรียกว่า
Bottom
ทอยอะไร
Toy car
toy box
Toy box มาเขียน toy box ได้ไหมอาจจะได้เหยียบไป
เดี๋ยวเขียนให้ แล้วด้วยกันล่ะ เนี่ย รวมกัน
Twin Watson
together
Together โอเคมาม่าเป็นคนทำให้
และแยกกันล่ะ
แยกเหรอ
เออ apart
Apart มามาครับ
แล้วเก็บเวลาเก็บของเล่นเรียกว่าอะไร tidy อะไร
Toy box
tidy up
Tidy up
อืม
เล่นไหม
โอเค โอเค Jump to fire jump to umbrella no jump to umbrella อืม
เกมปก
เออ jump to toy car jump to drum jumping to costume jumping to a ball jumping to robot jumping to teddy bear เออ jumping to umbrella again and jumping to the human face the smiling face jumping to knife jumping to sister. Wow, very good.
โอเคเอาใหม่ไหม
You win.